สวัสดีครับ ชนชั้นปกครองไม่สามารถที่จะ ยึดทรัพย์ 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 เงินของคุณได้ เพราะเหตุใด การที่ชนชั้นปกครองอยากจะยึดทรัพย์ใครบางคน คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณก็ได้นะ คุณก็ได้นะ ผมเป็นชนชั้นปกครอง ผมอยากจะยึดทรัพย์คุณ มันง่ายมาก เพราะทรัพย์ของคุณถูกตัวกลางเก็บไว้ให้ ตัวกลางเก็บไว้ให้ ตัวกลางคือใคร ตัวกลางก็คือ ธนาคาร ผมเป็นชนชั้นปกครอง ผมสามารถสั่ง สั่ง สั่ง สั่งให้ธนาคารยึดทรัพย์คุณได้ มีเพียงวิธีเดียว วิธีเดียวที่จะทำให้ ชนชั้นปกครอง ยึดทรัพย์เราไม่ได้ก็คืออะไร ยับผัวสิเดียนยับผัวสิเดียน ตัดตัวกลางออกไป
ตัดตัวกลางออกไป Yes. Yes. Yes.